เราไปคุยกับคุณเอกนะฮะติวเตอร์ขวัญใจเด็กรามนะฮะก็เข้าร่วมธุรกิจ Top Up Tourist เรียบร้อยแล้วนะครับ ไปฟังรายละเอียดกันหน่อยว่าคุณเอกเหตุใดถึงมองเห็นนะฮะธุรกิจ Top Up Tourist นะครับ สวัสดีครับคุณเอก
ครับสวัสดีครับผม
ฮะคุณเอกเป็นติวเตอร์ขวัญใจเด็กราม
ใช่ครับผม
พี่เอกติววิชาอะไรบ้างคะเนี่ย
ผมติวกฎหมายธุรกิจของคณะบริหารครับที่รามคำแหงครับผม
โอ้โห พูดถึงเรื่องธุรกิจก็คงรู้หมด แล้วก็แน่นอนว่าเป็นนักกฎหมาย รู้เรื่องกฎหมายขนาดนี้ ธุรกิจ Top Up Tourist เนี่ย
<laughs> ก็
confirm ได้เลยว่า
นิดหน่อยครับผม
ถูกกฎหมาย ร้อยเปอร์เซ็นต์
ก็พอได้ครับ
อ่า ก็คือธุรกิจ
หมายถึงธุรกิจเนี่ยโอเคร้อยเปอร์เซ็นต์หมายถึงถ้าพูดถึงวิชากฎหมายผมเนี่ยมันก็พอดีเพื่อนผมก็มีเป็นอัยการผู้พิพากษาเยอะ
ฮะ ครับ
ธุรกิจนี้ไม่มีปัญหาครับผมดูแล้วสบายครับ
สบายเลยก็เลยตัดสินใจเข้าร่วมอย่างเต็มตัว
ใช่ครับ ใช่ครับผม
นะฮะ มองเห็นอะไรในธุรกิจ Top Up Tourist ครับ ถึงเข้ามาเนี่ยเรียกว่าเต็มตัวเลยฮะ กับธุรกิจนี้
ก็ก่อนอื่นต้องบอกว่าผมเนี่ยปกติเป็นติวเตอร์ครับผมสอนมา
ครับ
ยี่สิบ ปีที่หน้ารามครับ
ฮะ
ก็มันอาชีพสอนหนังสือเนี่ยเราต้องพูดแล้วก็ยืนทั้งวัน
ครับ
คิดว่ามันมันเหนื่อยมากครับกว่าจะได้เงินแต่มันก็โอเคครับรายได้ดี
ฮะ
แต่ผมก็เลยคิดว่าเราน่าจะหาเงินเข้ากระเป๋าอีกสักกระเป๋าอีกข้างหนึ่ง
ฮะ
เพราะว่าเราทำงานโดยใช้แรงทุกวันทุกวันทุกวันเราคิดว่า ถ้าเกิดแรงเราหมดไปสักวันเนี่ยมันก็ลำบากในการที่จะดูแลครอบครัวครับ
ครับ
พอดีได้เอ่อเจอเพื่อนเพื่อนโทรมาฟังรายการของเคนโดครับผม
ฮะ ฮะ
ก็มาเล่าให้ฟังผมก็ไปฟังฟังปุ๊บอืมมันก็โอเคนะเพราะว่ามันเข้ากับเทรนด์ยุคสมัยนี้พอดีเลยครับ
ครับ
คือผมก็พยายามจะหาลงทุนแหละว่าแต่เราคิดว่าการลงทุนมันเสี่ยงมาก
เสียงมาก
พอดีไปฟังธุรกิจนี้ปั๊บมันลงทุนไม่มากครับ มันใช้เงินหนึ่งพันเท่านั้นเองครับ
ครับ
มันก็เลยว่าเออน่าสนใจครับ
สามารถคืนทุนได้เร็ว
แล้วก็ครับผม ใช่ครับมันก็คืนทุนได้เร็วแล้วผมไม่กังวลเรื่องนี้ครับเพราะว่ามันมันหนึ่งพันบาทเนี่ยมัน มันก็มันก็ไม่ได้อะไรครับมันก็
คือทำ
ไม่ไม่กังวลครับตรงนี้ครับ
หลายคนบอกว่าทำหายในขวดเหล้ายังมากกว่านี้
<laughs> ใช่ครับผมมันมากกว่านั้นเยอะครับ
ให้ ให้ให้ทิปเด็กยังมากกว่านี้
เลยไม่ต้องคิดมากครับแล้วธุรกิจมันมันเราเห็นรู้แล้วว่า
คือให้
อย่างมือถือเนี่ยมันเป็นสิ่งที่จำเป็นอยู่แล้วชีวิตประจำวัน
ครับ
และอย่างหนึ่งผมคิดว่าที่มาทำเนี่ย เออผมอยากให้คนอื่นเนี่ยที่เขา ต้องมีปัญหาในเรื่องของการเติมเงินหรือไม่สะดวกอะไรเพราะผมเห็นญาติพี่น้องที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ย
ครับ
เขาไม่สะดวกมากเลยเพราะว่ามันอย่างเซเว่นอีเลฟเว่นอะไรเงี้ยมัน
อยู่ไกล
สาขามันไม่เหมือนในกรุงเทพมันห่างจากตัวเมืองมากอะไรเงี้ย
ฮะ ครับ เว้ย
เราคิดว่าเราอยากจะให้เขาได้รับเทคโนโลยีดีๆครับเลยอยากเลยตัดสินใจทำทันทีเลยครับ
ครับหลัง
เรา และญาติพี่น้องเราสะดวกสบายกลางค่ำกลางคืนก็ไม่ต้องไปเติมหาบางทีเงินหมดคุยกับลูกเต้ามันมีปัญหากันอะไรเงี้ย
ฮะ ฮะ ยัง
มันไม่สบงไม่สบายอะไรมันก็ลำบากครับ
มันติดต่อยากไปหมด
แต่ถ้าเราเขาทำตรงนี้ที่เป็นเขาเติมเงินไม่ยากนี่ครับเพราะขูดเลขเติมเงินยากกว่านี้ครับอันนี้มันง่ายมากเลยครับกดปุ๊บมันก็
ครับ
มันก็สามารถเติมได้ทันทีอะครับ
มันก็ไปได้ของมันเลยนะครับแล้วก็เติมร้อยก็ได้ร้อยไม่ต้องไปโดนหักค่านายหน้าหรืออะไรต่างๆนานา
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็คือเรา
สินค้าก็ไม่ต้องไปซื้อไม่ต้องอะไร มันก็เป็นปกติของมันอยู่แล้วเขาใช้ชีวิตที่เขาจ่ายแล้วก็เป็นรายได้ขึ้นมามันก็โอเคครับ
เออ
ผมดูแล้วมันไม่มีอะไรเสีย
ครับ
win-win กันหมดเลยครับ
win-win กันหมดและที่สำคัญไอ้ที่มัน win มากกว่านั้นก็คือนอกจากความสะดวกสบายที่เราจะได้ระบบการเติมเงินที่เราเป็นเคาน์เตอร์เซอร์วิสซะเองนี่นะฮะเติมให้ใครก็ได้เติมข้ามระบบก็ได้ยังมีรายได้ที่เข้ามานะครับเป็นระบบธุรกิจที่มีรายได้เข้ามาซึ่งก่อนหน้านี้มีคนเคยทำได้นะครับอย่างคุณเอกบุตรเองเนี่ยก็สี่เดือนเกือบ
ใช่ใช่ครับ ครับ
ห้าแสน บาทแล้วก็คุณหน่องเองนะฮะก็หนึ่งล้านบาทสามล้านบาทแล้วนะครับตั้งทำประมาณ
โอ้
ห้าหก เดือนใช่ไหมฮะ ห้าหก เดือนสามล้านบาท
ใช่ครับอืม ครับ
ซึ่งเราก็ต้องมองเห็นว่าเขาก็มีมือมีสมองมีปากเหมือนกับเรานี่แหละทำไมเขาทำได้
ครับอืม
เขาประสบความสำเร็จเพราะเขาตัดสินใจก่อนใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ เพราะว่ามันอย่างธุรกิจนี้ก็เพิ่งจะโอเคอ่ะเพิ่งเปิดมา ผมว่าเป็นโอกาสที่ที่ต้องรีบไขว่คว้าเลยเพราะว่าเทคโนโลยีนี่เพิ่งมันมันเพิ่งเพิ่งจะมี ซึ่งถ้าเรารีบทำตอนนี้มันเรามีโอกาสที่จะ รีรายได้เหมือนเขาเพราะว่าตอนมันเป็นเพิ่งเพิ่งจะเพิ่งจะเริ่มมันรายได้มันสบายอยู่แล้วครับ ผมคิดว่า
ครับ รู้ก่อนได้ก่อนตัดสินใจก่อนก็มีโอกาสได้รับนะครับเหมือนกับที่หลายๆคนเคยได้รับมาแล้วนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อ่ะฝากคุณเอกนะครับเชิญชวนแล้วก็ confirm ถึงความมั่นใจของ Top Up Tourist หน่อยครับ
ก็ผมในฐานะที่เป็นนักกฎหมายด้วยนะครับ ก็คือดูแล้ว ธุรกิจนี้ไม่มีปัญหาทางกฎหมายครับ เพราะว่า หลักการง่าย ๆ เลยที่ผมลองก็คือบอกเพื่อนฝูงเสมอเลยว่า ถ้าคุณสามารถเติมเงินด้วยมือถือตัวเองได้ จริงมันก็ถือว่าสำเร็จแล้วครับ ธุรกิจนี้ไม่มีใครหลอกใคร เพราะว่ามันเป็นเรื่องของการซื้อโนว์ฮาวหรือว่า แฟรนไชส์เขาซื้อซื้อความคิดเขาหนึ่งพันบาทนี่ถือว่าถูกมากครับสำหรับความคิด
ซื้อลิขสิทธิ์ ครับ
ก็เลยตรงนี้ก็เลยมั่นใจสำหรับการลงทุนก็ไม่ต้องคิดมากครับหนึ่งพันบาทอาทิตย์เดียวก็ได้คืนแล้วครับ ที่เหลือก็คือเป็นเรื่องของกำไรของเราทั้งหมดนะครับ
ครับไม่คงไม่มีธุรกิจไหนที่ลงทุนต่ำแล้วก็ได้ทุนคืนได้เร็วขนาดนี้
คุณจะซื้อแฟรนไชส์ก๋วยเตี๋ยวคุณก็ต้องลงทุนหลายหมื่น อันนี้แค่หนึ่งพันเท่านั้น ผมคิดว่าอาทิตย์เดียวก็จบละ
จะไปเปิดไปเปิดก๋วยเตี๋ยวไปขายข้าวมันไก่ไปขายอะไรอย่างงี้กูกูหลายหมื่นอ่ะก่อนจะได้ทุนคืนอ่ะ
สบายละ ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
อันนี้ดีอย่างครับที่ผมมองเห็นอนาคตไกลๆเลยนะครับ ก็คือว่า ถ้าเกิดเรามีเครือข่ายเพื่อนฝูงญาติพี่น้องเราใช้กันมือถือกันจำนวนมากเนี่ย
ครับ
แล้วตามแผนที่ผมศึกษาดูเนี่ย เขาให้เปอร์เซ็นต์เราอะ แล้วเราก็จะมีรายได้ทั้งทั้งประเทศนะครับ
ครับ
มันซึ่งเราไม่ต้องไปออกแรงอะไรเลย อยู่ดีๆรายได้ก็วิ่งเข้ามาเหมือนเราฝากเงินเสมือนเราฝากเงินในธนาคารแล้วเรากินดอกเบี้ยครับ
ครับ
ผมดูแล้วอันนี้เป็นรายได้ของคนรวยที่เขาทำงานกันนะครับ คือเขาไม่ได้ทำงานด้วยแรงเหมือนเหมือนเหมือนที่ผมทำทุกวันนี้เป็นติวเตอร์อะไรเงี้ย
ครับครับ
คือมันมันมันมีรายได้จากที่ธุรกิจมันทำอัตโนมัตินะครับ
คือมันเติบมันมันเติบโตของมัน
ผมเลยคิดว่า จบเลยอย่างนี้ ใช่ครับ
โอ้โห เยี่ยมยอดมากนะครับ นี่เป็นการ confirm ของคุณเอกนะฮะ ซึ่งเป็นติวเตอร์ทางด้านกฎหมายนะ
ครับ
ขวัญใจสาวราม
ก็ผมคิดว่าเดี๋ยวนักศึกษาจะตามมาอีกเยอะครับ เพราะว่าผมก็จะเอาเทคโนโลยีดีๆไปบอกพวกเขาเพราะว่ามันไม่ยากเลยสำหรับงานอย่างนี้เพราะมันเป็นเรื่องชีวิตประจำวันที่คนสมัยใหม่เนี่ยเดี๋ยวนี้มีสมาร์ทโฟนมีแท็บเล็ตกันทั้งนั้นนะครับ
ครับ เยี่ยมมาก
มันเป็นเรื่องที่ทุกคนติดตัวอยู่แล้วครับ
ครับ ขอบคุณนะครับ คุณเอกครับ
ครับ สวัสดีครับผมครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ คุณเอกนะฮะ ก็เป็นหนึ่งคนที่ก้าวเข้าสู่ Top Up Tourist นะครับ ท่านใดที่สนใจธุรกิจตัวนี้นะฮะ สอบถามหรือว่าตัดสินใจตั้งแต่วันนี้นะครับ เริ่มก่อนก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับโบนัสชีวิตเหมือนกับหลายคนที่ได้รับมาแล้วนะครับ ศูนย์ แปด เก้า หก สอง เก้า หก สอง สี่ สอง ศูนย์ แปด เก้า หก สอง เก้า หก สอง สี่ สอง ศูนย์ แปด เก้า หก เจ็ด เจ็ด แปด สอง แปด สอง ศูนย์ แปด เก้า หก เจ็ด เจ็ด แปด สอง แปด สอง นั่นเองนะครับ ขอบคุณ Top Up Tourist ด้วยนะครับ โอกาสทางธุรกิจที่ทำให้คุณเติบโตอย่างแข็งแรง แล้วก็มั่นคงด้วยนะครับ